ต้นลำไยที่ถูกโค่นทิ้งเพื่อปลูกพืชอื่น คือผลพวงจากปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำต่อเนื่อง ทั้งที่ลำไยคือพืชเศรษฐกิจหลัก มีพื้นที่ปลูกกว่า 300,000 ไร่ คิดเป็น34%ของพื้นที่ เกษตรกรสะท้อนว่าราคาลำไยตกต่ำทุกปี สวนทางกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ชาวลำพูนจำนวนไม่น้อย ต่างต้องเป็นหนี้สิน บางส่วนถูกยึดบ้านที่ทำกิน และเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จังหวัดลำพูนมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเป็นอันดับต้นๆของประเทศ การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นทำให้พวกเขาตั้งคำถามไปถึงสส และรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ในเชิงนโยบายอย่างไร
นโยบายแต่ละพรรคนะหันแล้วอะเหมือนว่าอ่อนไหวนะฮือ จะโยนเงินมาให้แต่แม่เขาเนี่ยอยากจะคือ อนาคตตั้งหน้าก็คือถ้าสมมุติว่าลำไยเขานี่เป็นผลผลิตที่ว่านี้ก็ เพราะว่าบรรพบุรุษเราจึงมีลำไยอยู่แล้วก็ขายไปปีนี้ยังมาได้ราคาประมาณสัก 17-18 บาทได้แม่เขาก็อยู่ได้แต่อันเนี้ย2 บาท 3 บาทเนี่ยมันก็เลยอยู่บ่ได้ นโยบายของแต่ละภาคอะบหารชูเรื่องนี้ก็ขึ้นมาเลย
รัฐบาลมีงบประมาณอยู่ ถ้าวางแผน งบประมาณประจำปีเนี่ยไว้สำหรับซื้อผลผลิตของเกษตรกรเนี่ย ในด้านเศรษฐกิจนะฮะเศรษฐกิจของคนในชุมชนก็จะดีขึ้น เงินทองก็จะหมุนเวียนอยู่ในชุมชนด้วย อยู่ข้างนอกชุมชนด้วย เพราะอะไรเพราะเรามีผลิตได้ขายได้มีที่ขาย แต่ตอนนี้มันไม่ครบวงจรนะคะมันไปถูกตัดตอนที่นายทุนน่ะ มาซื้อไปโดยที่เรากำหนดราคาเองไม่ได้
นอกจากจังหวัดลำพูนจะมีรายได้หลักจากการเกษตรแล้ว ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ แต่ภาคธุรกิจก็มองเห็นข้อจำกัดในการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยเฉพาะปัญหาการบริหารจัดการของภาครัฐที่ไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการจัดวางผังเมืองที่ไม่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่จริง นโยบายต่างๆ เอื้อให้ผู้ประกอบการรายใหญ่มากกว่ารายเล็ก และโครงสร้างพื้นฐานไม่เพียงพอ
ไม่ได้รองรับการเจริญเติบโตก็ด้วยโครงสร้างต่างๆก็ปล่อยเป็นไป ตามที่ นักธุรกิจต่างถิ่นอยากจะมาอยู่ตรงไหนเขาก็ไปชี้ไปอยู่ไม่ติดพรบไม่ติดเงื่อนไขมันก็ไปตั้งสเปะสปะเต็มเมืองลำพูนไปหมดตอนนี้ แล้ว คนต่างถิ่นก็เริ่มไหลเข้ามา ประชากรลำพูนถึงแม้จะมี 400,000 คนวันเนี้ยมันมีประชากรแฝงอีก 100,000 คน
ในปี 2563 จังหวัดลำพูนมี GPP หรือผลิตภัณฑ์จังหวัดต่อหัวสูงถึง 29,668 บาท สูงที่สุดในภาคเหนือและเป็นอันดับที่ 17 ของประเทศ ปัจจัยมาจากนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ แต่นี่อาจไม่ได้สะท้อนความจริงของชาวลำพูน ซึ่งประสบปัญหารายได้ภาคเกษตรตกต่ำ เผชิญปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น โดยหลายๆปัญหาก็กำลังรอให้สสและรัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน